กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผม กับการเขาเรียกว่า รวมฮิต <laughs> รวมฮิตติดมือรวมฮิตของเก่ารวมฮิตหลวงพ่อเงินก็เรียกกันไปนะฮะยังไม่รู้จะจั่วหัวคลิปว่าอะไรเลยนะครับวันนี้นะครับเมื่อคืนโอ้โหได้รับการตอบรับอย่างคับคั่งเลยนะครับ ได้รับการตอบรับอย่างคับคั่ง สำหรับการมารวมฮิตนะครับโอ้โหแป๊บเดียวเองนะครับเรียกว่าเกือบหมดนะฮะที่เหลือคือแบบ อาจจะกระท่องกระแทกแล้ว เอฟ ซี บอก ขออีกวันนี้นะเดี๋ยวจะเอาไอทีดูไว้เมื่อคืนมารวมกับวันนี้ <laughs> ก็เลยจัดให้นะครับใหม่เก่าปนกันไปนะโดยไม่ต้องสนใจแบบต้นทุนแล้วนะครับบางอย่างซื้อมา สององค์สามองค์ห้าพันขายไปองค์เดียวสี่พัน แล้วอะไรแล้วก็เอา เอามานั่นกันนะครับ เอฟ ซี นะฮะเป็นธรรมดานะครับผมวันนี้ราคาเดิมเหมือนเมื่อคืนเลยนะครับ สองแถมหนึ่งนะครับเริ่มที่องค์ละ สองพัน นะครับ องค์ละ สองพัน บาทสองแถมหนึ่งนะครับ นะฮะสองแถมหนึ่งในนี้แล้วยังแถม พญาเต่าเรือน นี่ฮะหลวงพ่อเงินบางคลานเนี่ยตัวนี้เข้าไปอีกนะครับ นะฮะ มียิงโค้ดเลเซอร์อุณาโลมนะใต้ท้องด้วยนะโค้ดยังกับเนี่ย พาพิจิตรเลยนะครับผม นี่บอกว่า ยากที่จะเลียนแบบนะเนื้อประดุจทองคำนะฮะ เนื้อประดุจทองคำนะฮะผมขายองค์ละสี่ร้อยบาทนะครับพร้อมส่งนะครับผมเมื่อวาน F มี เอฟ ซี มา สองสาม ท่านนะขอซื้อสามต่อสามองค์พันนะครับสามองค์พันผมก็ยินดีนะฮะจ่ายนั่นไปนะฮะไม่มีปัญหานะครับนี่นะฮะบอกเอาไปให้เอาไปเลี่ยม ใช้นะครับเลี่ยม ห้อยคอมั่งห้อยกล้องมั่งอะไรมั่งนะสวยนะฮะสวย นะฮะดุจประดุจทองคำเลยนะครับผมเหมือนวันนี้สององค์ อ่าสององค์สี่พันแถมพระในนี้หนึ่งองค์เป็นสามองค์นี้องค์หนึ่ง เนี่ยเป็นสี่องค์เหมือนสี่องค์สี่พันเลย นะครับ เอฟ ซี ไปดูกันวันนี้นะครับนี่เริ่มแรกจากองค์นี้เลยนะครับสังฆจายที่ผมเคยบอกว่าเท่าไหร่นะห้าพันใช่ไหม ห้าพันหรือหกพันไม่รู้นะเป็นเนื้ออะไรไม่รู้นะครับลงรักนะครับ เอฟ ซี ไม่รู้ว่าเนื้ออะไรอ่ะเป็นเนื้อผงเนื้ออะไรเนื้อปูนปั้นหรืออะไรไม่รู้เพราะเขาลงรักนะครับเนี่ยเขาลงรักไว้มองไม่เห็นข้างในนะครับรักเนื้อหนาๆเลยนะครับเก่าเก็บสุดๆนะแล้วเนี่ยมีอันนี้เนี่ย จานเนี่ย เนี่ยนะนี่นะผิวหิ้งเก่าเก็บสุดๆนะครับ เอฟ ซี นี่จานนะฮะ ที่ยุงเกาะเก่าเก็บเลยนะครับนี่เอา สองพัน สองพัน องค์เดียว สองพัน ไม่ลดนะครับ เอฟ ซี นะฮะขออนุญาตนะครับผมองค์เดียว สองพัน นะครับ เอาสององค์ก็สองแถมหนึ่งนะฮะนี่สังกัจจายก็อยู่มานานแล้วนะครับผมก็ซื้อมาแพงนะผมก็ยืนราคาที่นี่แหละฮะไม่รู้ว่าเอามาลดต่ำกว่านี้บ้างหรือยังนะครับผมถ้าเคยลดต่ำกว่านี้แล้วก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าจำไม่ได้หรอกนะครับ เก่าๆเลยนะครับพระสังกัจจายอย่างกับอะไรเชียงแสนอะไรอย่างนี้เปล่านะฮะไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอฟ ซี นะฮะ เนี่ย สองแถมหนึ่งนะครับวันนี้เอาไล่กันไปเลยไม่ต้องแบบดูอันนี้น่าจะของใหม่นะครับเนี่ยเหมาเหมากันมานะครับผมเนี่ยปกติองค์นี้ต้องขายองค์เดียวก็ต้องห้าหกพันแล้วนะผมเอามาดึงหน้าพระนะครับ เอฟ ซี ผิวหิ้งเก่าเก็บสุดๆนะครับผ้ามะไฟจีวรถี่นะครับผิวหิ้งผิวเดิมสุดๆเลยนะครับผมผิวหิ้งผิวเดิมสุดๆนะครับเนี่ย นะครับ ไม่มีกิ่งนะครับไม่มีกิ่งนะครับเอาองค์ละ สองพัน นะครับ เอฟ ซี นะครับเอาองค์ละ สองพัน สองแถมหนึ่งกันไปเลยนะครับมีกระทำไฟพิมพ์เล็กนะครับทำไฟพิมพ์เล็กผิวหิ้งหิ้งเก่าๆเก็บๆกันเหมือนกันละฮะเนี่ยฮะ ทำไฟพิมพ์เล็กนะครับเนี่ยนะฮะปกติขายไม่เคยต่ำ สามพัน สี่พัน แล้วครับนะฮะ วันนี้เอา สองพัน เลยแล้วสองแถมหนึ่งด้วยนะครับนี่ นะฮะสองแถมหนึ่งด้วยนะครับทำไฟนะครับ ถัดมาโอ้โหอภิมหาความทีเด็ดเลยนะฮะเนี่ยพิมพ์นี้ผมเคยได้ซื้อแบบติดรางวัลมาแล้วนะครับพิมพ์นิยม นะครับพิมพ์นิยม อันเนี้ย ก็ดู ก็ต้องตีเนี่ยเหมือนมีตาพระอินทร์อยู่ตรงนี้แต่ตาพระอินทร์ใหญ่จังนะหรือเขาเป็นแค่ริ้วไออันนี้นะครับผมเพราะเขามีมือรองด้วยนะเขามีมือรองเลยก็มีมือรองจางๆเอาตีพิมพ์นิยม เอ แล้วกันนะครับมีตาพระอินทร์นะครับตรงนี้นะครับอ่ะเนี่ยผมเคย ติดได้แบบติดติดรางวัลมาขายไป เป็นหมื่นนะ เนี่ย อันนี้กะว่าจะเอาไว้ส่งประกวดนะครับผม เอามาดึงหน้าพระเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะไม่ต้องสนใจต้นทุนกันแล้วนะฮะไม่ต้องสนใจต้นทุนกันแล้วนะครับพิมพ์นิยม A นะครับ ยม A นะฮะเอานั่นแหละฮะองค์ละ สองพัน ลวดวันนี้นะครับ สององค์แถมหนึ่งองค์ไปเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับแล้วก็แถมเต่าอีกหนึ่งตัวนะครับ กฎกติกาของผมก็คือขายพระทุกวันเนี่ย คือขออนุญาตขายจบเลยนะครับจะติดรางวัลไม่ติดรางวัล นะครับขออนุญาตขายจบใช้เงินได้เลยนะครับ เอฟ ซี นะครับหาเงินไปหมุนซื้อของใหม่นะครับถัดมานะครับมาใหม่นะครับสามชายโอ้โหเนี่ยฮะ เอฟ ซี เอามาขายได้ยังไงล่ะครับราคานี้ทำยังไงได้ล่ะครับผมเหมารวมมานะครับเหมารวมมานะครับนี่ฮะเนื้อเขียวปัดเลยนะครับพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับดูนะฮะใต้ฐานนะครับผม จุดจ่ายตังค์อื้อหือนะ ถ้าติดรางวัลก็ต้องเปิดหมื่นสองหมื่นห้านะครับเนี่ยฮะดูดิครับเนี่ย ขายได้ยังไงราคานี้นะครับ เอฟ ซี โปรโมชั่นพิเศษนานๆทีครับ เอฟ ซี ครับองค์ละ สองพัน นะครับองค์ละ สองพัน สองแถมหนึ่ง นะครับองค์ละ สองพัน สองแถมหนึ่งมีกระสุดคลาสสิกนะฮะดูไม่ออกเลยฮะเพราะหล่อมาแบบนี้นะครับ นะฮะตีเป็นช่างชาวบ้านได้ไหมฮะหล่อแบบไม่เต็มอย่างนี้นะครับเป็นพิมพ์นิยมนั่นแหละครับอย่างนี้นะแต่จะเป็น A เป็น B นะเพราะว่าเขาหล่อไม่เต็มดูเนื้อหาครับความเก่านะฮะยุบยับย่นนะฮะ นี่ฮะยุบยับย่นนะครับ หล่อโบราณอย่างนี้ไม่ต้องพูดถึงนะจี๊ดเลยนะฮะ เห็นแล้วเนี่ยสายตรงเห็นแล้วจี๊ดเลยนะสนงสนิมโลหะอมเขียวนะครับ นี่ฮะหล่อแบบคลาสสิกสุดๆนะครับผมเนี่ยอาจจะเป็นมือรองหรือว่ามีตาพระอินทร์ก็ได้นะครับผม อาจจะไม่สวยแต่ก็ได้ความคลาสสิกนะครับผมเนี่ยฮะขออนุญาตขายองค์ละ สองพัน ลวดหมดเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะขออนุญาตขายองค์ละ สองพัน ลวดหมดเลยนะครับผม สองพัน ลวดนะครับต้องรีบๆเลยนะครับรีบดูรีบ ตึงมาเลยนะครับ เอฟ ซี ครับเพราะเมื่อคืนไวมากนะผมตอบท่านใดช้านะครับพี่น้องท่านใดช้ากราบขออภัยจากใจจริงเลยกราบแทบเท้าเลยพี่น้องเพราะว่ามันนั่นไม่ทันจริงนะครับผมตอบให้ไม่ทันจริงบางคนได้องค์หนึ่ง อ่าอีกองค์หนึ่งกำลังลังเลผู้อ้าวอีกคนปิดไปแล้วนะครับผมนะฮะ ถัดมานะครับนี่นะฮะซื้อมาอย่างแพงนะรู้ๆกันอยู่นะครับนี่ฮะมีเม็ดลงเม็ดแร่ด้วยนะครับเสียดายสุดซื้อมาเกินมากๆนะครับซื้อมาเกินมากๆนะครับชุดนี้นะครับพระสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับ เนื้อผงน้ำมันโอ้โห เอาไปเถอะ เอฟ ซี ไม่เป็นไรนะครับเคยมีคนมาต่อมากกว่านี้แต่ก็ไม่ได้ขายนะครับผมอ่ะเอา สองพัน นะครับ เคยเปิดเป็นเท่าไหร่องค์ เจ็ดพัน แปดพัน หรือไงเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะครับ เอา สองพัน นะสองแถมหนึ่งนะครับอันนี้ มาแบบแปลกๆเลยนะครับ นี่ฮะเคยเห็นซุ้มกอพิมพ์นี้ไหมฮะนั่งแบบปางมารวิชัยนี่ของแปลกนะ นี่นะฮะถ้าแบบขายแบบเดียวๆนี่ก็อยากจะขายสักเปิดสักห้าหกพันนะนะครับ เอฟ ซี แต่คลิปนี้ลั่นวาจาไปแล้วนะครับ เอฟ ซี นะฮะเนื้ออย่างกับขี้ผึ้งเลยนะหนึกนุ่มมากๆนะหนึกนุ่มมากๆนะ พระซุ้มกอนะฮะพิมพ์นั่งปางมารวิชัยนะครับผมนี่นะฮะ ไม่รู้มีในสารระบบหรือเปล่านะเอาเก่าๆมันๆไว้ก่อนนะครับสององค์ทุกรายการนะครับผมอันนี้ที่เหลือเมื่อคืนนะฮะคนดูๆกันไว้แล้วก็แบบยังลังเลกันอยู่นะครับผมอยากจะหาผสมให้ครบสามองค์ก็ผสมกันไม่ได้นะเอามาคาบเกี่ยวกับวันนี้เลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะรีบๆเลยนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสี่ชายอ่ะตีสี่ชายช่างชาวบ้านไปแล้วกันนะครับคนบอกเอ๊ะไม่ค่อยเหมือนกับในหนังสือเลยนะฮะไม่เหมือนกันแล้วครับอยากจะให้เหมือนเลยครับอย่าให้เหมือนเลยนะฮะเหมือนเดี๋ยว เก๊ทั้งคู่หรือเก๊องค์แท้องค์นะฮะอะไรประมาณนี้นะครับผมเรื่องพิมพ์นะหล่อโบราณนะดูความเก่าไว้ก่อนความเก่าคลาสสิก ดูให้มันแบบถึงยุคไว้ก่อนแหละครับหล่อโบราณเนี่ยนะครับแบบนี้ไม่ถึงก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ เอฟ ซี นะฮะ องค์ละ สองพัน นะครับผม อีกหนึ่งองค์เนี่ยองค์นี้โอ้โหผมรักมากเลยชอบเนื้อมากนะองค์นี้นะ เอฟ ซี ดูนะจี๊ดสุดๆเลยเนี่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 ยครับผมเนี่ย คือมีมาต่อท่านหนึ่งจะต่อองค์ละพันพันห้าผมไม่ให้นะครับเอาองค์เดียวผมไม่ให้นะครับผมผิดกติกานะครับขอย้ำนะขอ กติกานะพี่น้องเพราะว่าราคานี้เบามากนะครับ หนึ่งเอ่อสองแถมหนึ่งนะครับสามองค์สี่พันแล้วแถมเต่าอีกเหมือนท่านซื้อสี่องค์สี่พันอ่ะท่านดูดิครับ เอฟ ซี นะฮะ ผมตีเลยสามตาสามขี้ตาสามชายช่างชาวบ้านนะครับเนี่ยฮะนี่ นะฮะ โลหะสนิมขุมนะฮะมาเต็มนะฮะ มาเต็มเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับผมเนื้อหาบอกได้เลยว่าสุดจี๊ดนะฮะจี๊ดจ๊าดโดนใจสุดๆนี่ฮะ จุดจ่ายตังใต้ฐานนะครับ จุดจ่ายตังใต้ฐานนะครับนี่ นะฮะ ถัดมาเอานี่โอ้โหเนี่ย ซื้อมาแล้วติดมือนะซื้อมาแล้วติดมือนะซื้อมาแพงนะครับผมสามหน้าเลยนะครับพระอุปคุตนะครับหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา เมื่อคืนก็ขายองค์นั้นไปแล้วนะครับองค์ที่ว่าสำริดสำริดที่ว่าหน้าเดียวนั่นแหละครับผมอันนี้สามหน้านะครับผม จำไม่ได้แล้วเปิดเท่าไหร่นะฮะวันนี้เอาองค์ละ สองพัน สองแถมหนึ่งนะครับ เอฟ ซี แท้ดูง่ายสบายตาสุดๆเลยนะครับอุปคุตสามหน้าตีหน้าละพันนี่ก็แหมนะ ถือว่าของหายากเลยแล้วก็เลี่ยม กระเช้าแบบ ลวดทองแดงแบบคลาสสิกสุดๆนะ เอฟ ซี นะครับมันสุดๆนะครับ ภาษานักเล่นสายโลหะสายพระเนี่ยเวลาเจอพระแบบคลาสสิกเรียกว่า มันจริงๆนะฮะจี๊ดจ๊าดจริงๆครับถัดมานะครับเป็นหลวงพ่อพรหมนะฮะจะไม่ได้เปิดเท่าไหร่ สี่พัน ห้าพัน นะครับผมนี่ฮะดูไม่เป็นหรอกครับพระปงพระปั๊มนะเห็นคมดีนะครับเห็นคมดีนะฮะเห็นคมดีมีความเก่านะครับปกติไม่ค่อยจะเอามาหรอกครับไม่เคยเอามานะเนี่ยองค์แรกที่เอามาพี่กล้ามาเพราะดูแล้วเออเขาคมดีเนื้อหาดีมีสาระนะครับ เอฟ ซี มีการปั๊มการปริ้นนะหลังหูเนี่ยครับ เอฟ ซี นะครับดูเอานะครับดูเอานะ นี่อันนี้เป็นพระปั๊มนะไม่ใช่เนื้อ ไม่ใช่หล่อโบราณนะแล้วหน้าคมมากดูเม็ดตาดู เส้น หน้าผากดูยัน นะ เอฟ ซี นะฮะดูริ้วจีวงจีวรนะฮะนี่นะ ผมเคยบอกเท่าไหร่ไม่รู้ สี่พัน ห้าพัน อันนี้เอา สองพัน นะครับ สองพัน สองแถมหนึ่งนะ เหมือนซื้อสามองค์พันกว่าบาทนะครับแล้วก็แถมเตาอีกเหมือนถั่วเฉลี่ยองค์ละองค์ละพันเดียวนะครับ เอฟ ซี นะครับ ถัดมานี่องค์นี้นะครับบอกไปเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ผมว่าไม่น่าจะต่ำสี่ห้าพันหรอกนะครับผม นี่ฮะหลวงพ่อไปล่นะครับโอ้โห อภิมหาเก่านะฮะอาจจะเป็นเขามีอ่ะพิมพ์ช่างชาวบ้านเขาก็มีนะฮะหลวงพ่อไปล่นะครับเราก็ต้องตีนู่นเลยนะฮะตีตีช่างชาวบ้านไปเลยก็ได้นะครับหลีกเลี่ยงไปนะครับผมนะฮะพอบางคนบอกพิมพ์ไม่ถูกไม่อะไรนะครับผมทักกันมาไม่เป็นไรครับเราโบราณเน้นความเก่าไว้ก่อนนะครับวันนี้ ยอมนะฮะเอาแค่ สองพัน พอนะครับเอาแค่ สองพัน นะครับ เอฟ ซี นะฮะ สองพัน สองแถมหนึ่งนะครับ สุดๆองค์นี้นะฮะอภิมหาที่โอ้ผมมาขายได้ไงนะซื้อมาเกินเยอะมากซื้อมาเกินเยอะมากนะครับผมเอามาดึงหน้าพระใครไวใครได้เนี่ยผมบอกตรงเลยว่าผมเล่นเหรียญไม่เป็นนะแต่อย่างนี้ผมดูแบบธรรมชาติของความแท้ดูง่ายอ่ะนะครับเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะครับผมเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลนะครับผมเนี่ยไม่เคยเอาไปแห่ที่ไหนนะครับหลังเลื่อมๆเนี่ยสภาพใช้นะแล้วก็โอ้โห นี่ฮะเป็นอย่างนี้นะครับอือหือนะ จี๊ดจ๊าดสุดๆนะครับ เอฟ ซี นะครับเนี่ย ไม่รู้เขาเล่นหากันยังไงนะครับเนี่ย เคยเปิดไว้ ห้าพัน หกพัน วันนี้เอา สองพัน นะครับ เอฟ ซี นะยอม ยอมแล้วนะฮะ สองพัน สองแถมหนึ่งนะครับแล้วนี่เหรียญรอพิมพ์หูกลางตาโบหลวงปู่ภูวัดท่าล่อนะครับเนี่ยต้องมีจานนะครับบอกต้องมีจานนะครับทุกเหรียญแต่ว่าผมคิดว่าอาจบางเหรียญอาจจะไม่มีก็ได้นะครับเนี่ย ดูเหรียญนะครับ ห่วงห่วงเชื่อมทองแดงห่วงเชื่อมนะเหรียญหล่อนะครับผิวหิ้งเก่าเก็บนะครับผิวหิ้งเก่าเก็บ ผมว่าผมเคยว่าผมได้มาสามองค์นะอีกสององค์หาไม่เจอหรือขายไปแล้วไม่รู้นะลืมนะ เนี่ย วันนี้เอามา สองพันสอง แถมหนึ่งนะครับสองแถมหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ครับนะ องค์ละ สองพันสอง แถมหนึ่งนะครับถัดมาองค์นี้โอ้โหถามแบบท็อปฮิตเลยนะครับ หลวงปู่ศุขเนื้อออกสำริดเนี่ยนะฮะเป็นข้างเลอะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับพิมพ์รัศมีข้างเลอะหรือเปล่านะตรงนี้จะเขาเรียกว่าเป็นข้างเลอะหรือว่าเป็นอะไร เป็นเอกลักษณ์ signature เขาไม่รู้นะ ขายไปเป็นหลวงปู่ศุขเนื้อสำริดละกันนะครับผม พิมพ์ประภามณฑลรัศมีนะครับ นี่นะฮะ เคยเปิดสี่ห้าพันอยู่แล้วแหละแบบนี้นะครับ วันนี้เอา สองพันนะ เอฟ ซี นะครับเนี่ยเนื้ออย่างนี้นะครับสองรัจลักษณ์นะสองรัจลักษณ์องค์นี้นะครับ สองรัจลักษณ์แน่นอนนะครับเนื้อหาเนี่ย ถัดมาอันเนี้ยน่าจะหลุดจองอ่ะองค์เนี้ยนะครับน่าจะหลุดจองนะครับจอบเล็กผมตีห้วยเขนนะผมตีห้วยเขนนะครับผมว่าจะถอดมาจากบางคานพิมพ์แข้งติดนะครับผมเนี่ยพิมพ์ถอดมาจากบางคานพิมพ์แข้งติดนะครับผมหรือจะตีบางคานหล่อไม่เต็มก็ได้นะครับผมแต่ผมดูแล้วเป็นห้วยเขนมากกว่านะครับเพราะว่าขนาดเขาจะเล็กนิดๆนะครับผมแต่เนื้อหานี้บอกตรงๆเลยว่าทันหลวงพ่อเงินแน่นอนนะครับผมและเอกลักษณ์การแต่งเนี่ยหู หูแต่งหูแต่งอะไรต่างๆเนี่ยเขาเข้าพิมพ์ห้วยเขน นะฮะเข้าเข้า ลักษณะเฉพาะของห้วยเขนเลยนะครับผมนี่ฮะ เคยเปิดมาเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะอันนี้เอา สองพัน นะครับนี่เอา สองพัน นะครับสองแถมหนึ่งนะครับคืนนี้นะครับสองแถมหนึ่งแล้วแถมเต่าไปด้วยนะครับผมซื้อสองแถมหนึ่ง สามองค์แล้วก็แถมแถมเต่าอีกหนึ่งองค์นะฮะแถมเต่าหนึ่งองค์นะครับพญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เงินบางคลานนะครับสุดท้ายนะครับ นี่ฮะสดใหม่นะเพิ่งจะลงคลิปเดียวเลยนะฮะพระนางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่นะครับลงรักเก่าคลาสสิกนะถามกันมาเยอะมากนะผมก็เปิดสี่ห้าสิบละสี่ห้าพันนะครับผมนี่ฮะใจจริงอยากจะเอาส่งแต่นู่นแล้วนะฮะ เนี่ย แต่ว่าไม่ทันนะมีเวลานะครับผม เนี่ยเก่าเก่าสุดๆนะครับเนี่ยดูลักนะ ความเก่าของลักดูของดินเนี่ยนะครับ เก่าสุดๆนะครับเนี่ย องค์ละ สองพัน นะครับ องค์ละ สองพัน นะครับ เอฟ ซี ครับนะ สองแถมหนึ่งนี่ นะครับดุเดือดอีกแล้วนะครับคืนนี้นะครับผม ตอบท่านใดช้าไม่ทันอะไรผมต้องขออภัยนะเพราะที่คุยกับหนึ่งคนก็ต้องติดพันกันไปนะครับติดพันเขาโน่นนี่นั่นถ้าเราออกมาเอ้ยกระทันหันอะไรเงี้ยก็เสียมารยาทอีกนะครับผมต้องกราบขออภัยนะครับบางทีคุยครับต้องต้องจบจบไปทีละคนๆไปอะไรประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ กราบขออภัยที่บางอย่างอาจจะแบบ เขาเรียกว่า support เอฟ ซี ได้ไม่ทั่วถึงนะครับดูแลได้ไม่ไม่ทันท่วงทีนะครับบางคนก็มาปิดชนกันองค์เดียวกันอย่างเงี้ยนะครับผม บางคนนี่คือเซตเดียวกันเลยสามองค์นะฮะเพราะว่ามีมีมี มีพระองค์ในใจอยู่แล้วนะครับผมนะฮะวันนี้ก็เอานะต่อสู้กันใหม่นะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับหรือ add ไลน์นะครับชัวร์ที่สุดนะครับ add ไลน์ที่ใต้คลิปได้เลยผมวางผมก๊อปลิงก์ไว้นะครับวางลิงก์ไว้ที่นั่นนะฮะแล้วปักหมุดไว้นะครับใต้คลิปนะครับถ้าใช้มือถือดูนะก็ add เข้ามาได้เลยนะครับเพิ่มเข้ามาได้เลยนะครับผมกดมาตามลิงก์ได้เลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ